เปลี่ยนห้องทำงานธรรมดาๆด้วยระบบไฟจาก Gentech House ให้เป็นได้ทั้งห้องดูหนัง ห้องเล่นเกม และห้องฟังเพลงที่สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงแบบ นี้
Hey Google เปิดเพลง Justin Bieber ให้ฟังหน่อย
ได้เลย กำลังเปิดจัสตินบีเบอร์ทางยูทูบมิวสิค
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกันกับ Gentech House อีกแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้มาแนะนำตัวคิดไหน ไม่ได้มาแนะนำสินค้าตัวไหนนะครับ วันนี้เพียงแต่ว่าจะมาโชว์บรรยากาศให้ดูว่าถ้าเราติด Smart Entertainment Kit จากทาง Gentech House ไปเนี่ย แล้วห้องทำงาน ห้องเล่นเกม ห้องดูหนังฟังเพลง ห้อง Home Entertainment ของเราเนี่ย มันจะเป็นบรรยากาศประมาณไหน เดี๋ยวผมพาไปชมกันครับ ในโต๊ะทำงานเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเรื่องแสงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียวนะครับ มันก็คงจะดีกว่าไม่น้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนแสงไฟได้ เวลาที่เราต้องการแสงไฟมากๆในการทำงานเนี่ยครับ เราสมาธิกำลังจดจ่อเราก็สามารถเพิ่มลดไฟได้ความต้องการนะครับ หรือเราก็สามารถกำหนดได้ตาม position ที่เราต้องการด้วยนะครับ ว่าเราอยากติดตั้งไฟณที่จุดไหน เพราะเราไม่ได้มีแค่ไฟหลอดอย่างเดียวนะครับ เราก็มีไฟเส้นในเซ็ต Smart Entertainment Kit ด้วยว่าเราอยากติดตรงไหนบ้างนะครับ อยากเอามาติดที่หลังจอ อยากเอาไปติดที่ข้างบนเพดานก็สามารถทำได้นะครับ และก็สามารถควบคุมผ่านมือถือได้ดั่งใจแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะโชว์เป็นการปรับโทน warm ให้ดู จะเห็นว่าในคลิปเนี่ยจะมีโทนที่ warm แล้วก็ถนอมสายตามากขึ้น แต่ถ้าผมอยากได้โทนแบบ cool ก็สามารถปรับได้ตามความต้องการ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะครับ หรือในกรณีที่เราคิดงานไม่ออก เราอยากจะงีบสักพักหนึ่งเพื่อให้หัวสมองมันแล่นมากกว่าเดิม ผมก็สามารถ dim ไฟจากตรงมือถือได้เลยทันที แค่นี้ก็มืดแล้วล่ะครับ ถ้า dim ไฟแล้วเราก็จะสามารถงีบได้สนิทมากขึ้น แล้วก็จะทำให้มีประสิทธิภาพในการนอนมากขึ้นด้วยครับ ส่วนนี้ก็ไฟในห้องนี้ที่ผมบอกไว้นะครับ เราก็ติดไว้หลายที่เลย มีตรงผนังตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไฟที่เป็นหลอด Smart Bulb นะครับ แล้วก็จะมีเดินเส้นตามผนังเพดานข้างบนก็มีนะครับ จะมีไฟตรง shelf ข้างบนนั้นก็มีด้วยนะครับ ที่หลังโต๊ะคอมทำงาน เมื่อกี้พาไปดูบรรยากาศห้องในการทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าห้องห้องเดิม ไฟดวงเดิม เซตเดิมเนี่ยครับ เราจะเปลี่ยนบรรยากาศให้มันเหมาะกับการดูหนังฟังเพลงได้ยังไง แล้วผมจะไม่ได้พูดถึงระบบแสงระบบสีอย่างเดียวนะ เดี๋ยวผมจะพูดถึงระบบเสียงของห้องนี้ด้วยครับ
ระบบเสียงที่สามารถสั่งการได้โดยการใช้ Input เป็น Google Nest ตัวจิ๋วตัวนี้ตัวเดียว แล้วเราก็เชื่อมต่อกับลำโพงที่ถูกใจที่รองรับ Google Assistant เข้าด้วยกัน แบบนี้ก็สามารถได้เสียงที่กระหึ่มรอบด้าน แบบที่ดูหนังเล่นเกมและฟังเพลงก็ยังได้อรรถรสและยังสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงได้ง่ายๆอีกด้วยครับ
เฮ้ยเอานี่มาให้ดิเฮ้ย
โอ้ย Hey Google เปิดเพลง Justin Bieber ให้ฟังหน่อย
ได้เลย กำลังเปิดจัสตินบีเบอร์ทาง YouTube Music
และนี่นะครับก็คือบรรยากาศที่ดีขึ้นเมื่อมีระบบ smart home จากทาง Gentech House นะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้เซตไหนอยากจะติดแบบไหนนะครับ สามารถทักเข้ามาปรึกษาทีมงานเราได้เลยนะครับ ลองดูนะครับเผื่อจะได้มีห้องที่บรรยากาศดีๆแบบนี้